ของเนชั่นทันข่าวเที่ยงแล้วนะครับ เจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาเที่ยงตรงช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในยุคนี้หลายคนหันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนทานอาหาร5หมู่อาจจะไม่เพียงพอต้องหันมาดูแลร่างกายด้วยวิตามินด้วยแต่ว่าทานหลายตัวมันก็งงใช่ไหมครับบางทีเยอะเกินไปในวันนี้ฟังให้ดีๆเลยฮะเพราะว่าทางแบรนด์อมาโดเนี่ยมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมานำเสนอนะฮะมาพูดคุยกันกับเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณเชนสวัสดีครับเชนครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ฮะวันนี้จะได้สิ่งนี้ไปก่อนครับ
ครับ
ให้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีคือเม็ดฟูนั่นเองเราก็หย่อนแบบนี้ฮะแล้วก็ฟูลงมาแล้วก็กินง่าย
ครับ โอ้
ๆ แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเม็ดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็คงคุ้นชินอยู่แล้วก็คือวิตามินซีเม็ดฟูนั่นเอง หรือภาษาไทยก็คือวิตามินละลายน้ำนะครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่อมาโดภูมิใจมากนะครับจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 2559 แล้ว
โอ้ครับ
นะอันนี้มีชื่อว่าอมาโด้เบญซีนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีฮะและมีโลโก้ Samsung Marine Insurance เนี่ยนะครับเป็นประกันอยู่ที่ฝากล่องแบบนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งปกติโลโก้นี้นะครับจะอยู่เฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประจำชาติของประเทศเกาหลีอย่างเช่นผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยไปเที่ยวประเทศเกาหลีใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ครับ
พอก่อนออกนอกประเทศเขาเนี่ยเขาจะพาไปห้องเล็กๆสี่เหลี่ยมนิดนึง
<laughs>
แล้วก็เข้าไปซื้อโสมเกาหลีกล่องสีเงินกล่องสีทองซื้อฮอกเก้นามูนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสินค้าที่พระเอกนางเอกใน
ใช่ฮะ
Netflix เนี่ยเวลาเขาแบบว่ามีดูดเพื่อบำรุงตัวเองหรืออะไรเนี้ยก็จะมีโลโก้นี้แปะอยู่ที่สินค้าหมดเลยครับและอามาโดก็ไปเอาโลโก้นี้มาแปะที่สินค้าวิตามินซีเม็ดฟูอันนี้เพราะว่าใช้โรงงานที่เกาหลีผลิตครับต้องบอกว่าตัวเม็ดฟูแบบนี้นะฮะในประเทศไทยยังไม่มีนวัตกรรมผลิตได้นั่นเองก็เลยต้องนำเข้ามาแล้วเมื่อฟูเสร็จครับเล่าแป๊บเดียวครับ
ครับ ใช่ โอ้โฮ ครับ โอ้แป๊บเดียวเองอะ
ถูกต้องฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะครับก็ได้เป็นแก้วแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้มีแค่วิตามินซีปกตินะครับก็ต้องบอกว่านอกจากในส่วนของวิตามินซีที่สกัดมาจาก acerola cherry แล้ว
อืม
ยังมีในส่วนของวิตามิน B3 และ B5 อีกที่มีส่วนช่วยนะฮะให้การทำงานของแต่ละวันเนี่ยพอกินตอนเช้านะ
ครับ
รู้สึกมั่นใจในการออกจากบ้านนะครับ
อา
แล้วก็ยังมีในส่วนของไนอาซินและแคลเซียมอีกด้วยนะครับก็ได้ในแก้วแบบนี้กินทุกวันเลยซึ่งตอนนี้
ครับ โอ้โฮครบเลย
ต้องบอกว่าที่หยิบมาจัดโปรเพราะว่าเป็นสินค้าที่ขาดตลาดไปแล้วครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าอามาโด้นั้นนะครับมีหน้าร้านตัวเองเนี่ย55 สาขาใช่ไหมแล้วก็ฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือหน้าร้านต่างๆ วางขายนะครับเป็นสินค้าที่อยู่ๆก็หมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยเลือกใส่ใจตัวเองด้วยวิตามินซีตอนนี้
โอ้
เหมือนตัวผมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแบบว่าเรื่องจริงส่วนตัวแล้วกันพอดีผมเนี่ยก็อาจจะเป็นนักร้องมาก่อน
ครับ อืม
ใช้เสียงเยอะเวลาหลับก็เลยชอบอ้าปากไปด้วยครับ
ครับ อ๋อคอแห้งใช่ไหม
พออ้าปากเนี่ยบางทีแอร์มันเป่าคอฮะตื่นเช้ามาคอเราจะแห้งๆ
<chuckles> ครับ
เราก็กลัวว่าเราจะเจ็บคอ เพราะช่วงนี้ก็ไม่อยากป่วยแล้วกันเนาะอยากจะให้มั่นใจตัวเองเพราะว่ามีลูกด้วยภรรยาด้วยเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยกินตัวนี้ทุกวันก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่า นอกจากโปรโมชั่นที่จะคุ้มค่ามากๆแล้วเนี่ยมาดูของแถมก่อนครับ
อืม โอ้โฮ
วันนี้แถมเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้าแคนวาสกันน้ำ
สวยมาก
นี่นะฮะใบละ990เลยนะครับเป็นโครงเหล็กอย่างดีสามารถใส่น้ำ
ครับ
1.5 ลิตรเนี่ยได้3ขวดถือเนี่ยมีน้ำหนักแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราไปช้อปปิ้งนะร้านสะดวกซื้อหลายๆที่เนี่ยก็แทบจะต้องยกลังไป
อ๋อใช่
เพราะเขาไม่แจกถุงพลาสติกแล้วนะครับวันนี้เลยอำนวยความสะดวกนะฮะก็แถมให้คนละใบด้วยนะครับวันนี้นอกจากที่จัดโปรโมชั่นรุนแรงแล้วก็เราจะให้ทุกคนเนี่ยหยิบมือถือพร้อมโทรดีๆนะฮะในส่วนของสินค้านำเข้าเนี่ยให้ไปดูผู้ใช้จริงนิดหนึ่งละกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิตามินซีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงภาวะแบบนี้ที่ทุกคนอยู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบเอ๊ะลังเลว่าจะออกจากบ้านไหมเนี่ยนะครับ
อา ครับ อืม ครับ
จริงๆชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยก็ต้องกินวิตามินซีอยู่แล้วอย่างพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะครับเป็นเสาหลักของครอบครัวนะห้ามลาห้ามป่วยห้ามขาดห้ามสายนะฮะก็กินทุกวันวันละเม็ดตอนเช้าแบบนี้นะครับก็ดื่มง่ายๆแบบนี้เลยมั่นใจมากแล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะแต่ฉันก็กินส้มอยู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่กินส้มเยอะๆฝรั่งเยอะๆเนี่ยนะครับก็ปริมาณเนี่ยก็อันนี้ต้องบอกว่ามันถึง
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ครับ อา
1,000 มิลลิกรัมหรือว่า RDI ในตัว Daily Use ของทุกคนนั่นเองนั่นนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้กินจริงๆนะครับในส่วนของวิตามินซีนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจในทุกวันและตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับอยากให้ทุกคนหยิบมือถือแล้วโทรให้ทันก็พอวันนี้ให้ไปเลยครับ
อา
2,000 สิทธิ์เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ไม่ต้องออกมาจากบ้านครับแค่โทรมาไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะวิตามินซีนำเข้าเข้มข้นจากเกาหลีนี่นะฮะมีโลโก้ซัมซุงนะครับปกติกล่องละ690
ครับ
บาทเราเคยทำโปรโมชั่นเนี่ยนะครับก็คือ3กล่องลดเหลือ 1,800 จาก
ครับ
2,070 นะครับและแถมฟรีอีก5กล่องนะฮะอันนี้คือโปรโมชั่นที่เต็มคู่สายอยู่แล้ว
โอ้โฮ
1,000 สายวันนี้เราเลยขยายเป็น
อา
2,000 สายนะฮะเพราะว่า3แถม5วันนี้
ครับ
1,800 เราลดไปอีกครับเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มั่นใจในสภาวะแบบนี้นะครับเอาไปเลย8กล่องในราคาเพียง 1,390 บาทเท่านั้น
อุ๊ยถูกมาก
ถูกมากครับแล้วก็ได้กระเป๋าอีก1ใบด้วยนะฮะทั้งหมด9ชิ้นครับจากราคาเต็ม
ครับ
6,510 บาทวันนี้จ่ายเพียง 1,390 โทรมาได้เลยครับ 2,000 สายครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับย้ำว่าวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆเพราะว่าการที่จัดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเฉพาะเทปนี้เทปเดียวเลยนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้วิตามินซีเนี่ยไปสบายใจไว้ที่บ้านนะ
ครับ อืม ครับ
ไปตั้งไว้หน่อยนะครับแล้วหลายคนบอกว่าโอ๊ยเอาไปทำไมต้อง8กล่องต้องบอกว่าวิตามินซีเนี่ยนะครับพอเราผลิตออกมาเนี่ยฮะ Made in Korea เนี่ยนะครับอยู่ได้2ปีเลย
อ๋อยาวๆเลยใช่ไหมครับอืม
อยู่ถูกต้องครับพออยู่ได้ 2ปีเนี่ยแต่ว่าขอสงวนสิทธิ์นะครับ1เบอร์เนี่ยที่โทรมานะครับซื้อได้แค่3เซตเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ทุกคนต้องการพร้อมๆกันทั้งประเทศเราก็กลัวผลิตไม่ทันนะฮะ
อา ครับ อา
วันนี้ซื้อ3กล่องแถม5กล่องปกติลดเหลือ 1,800 ก็เต็มพันสายอยู่แล้ววันนี้เราเลยขยายให้
ครับ
2,000 สายและลดไปอีกครับเหลือ 1,390 บาทได้ไปเลย8กล่องครับเหลือแค่กล่องละ100กว่าบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็ 2,000 สายแรกรับฟรีครับในส่วนของกระเป๋าผ้าแคนวาสกันน้ำอย่างดีอีกใบหนึ่งนะฮะก็
ครับ
จะใส่8กล่องเนี่ยเข้าไปในกระเป๋าเอาไปส่งหน้าบ้านเลยนะ
<chuckles> สบายเลย เออ
ส่งฟรีด้วยนะครับแต่ว่าต้องโทรมาตอนนี้เท่านั้นที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับย้ำอีกครั้งว่าการสั่งซื้อของ อมาโด้ เนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับเราลืมยุคที่แบบว่าเอ้ยต้องจดเลขบัญชีเอากระดาษมาจดหน้าโทรศัพท์ลืมไปก่อนนะเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรมานะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วภายใน20นาทีเนี่ยพนักงานจะโทรกลับไปนะครับพอโทรกลับไปปุ๊บบอกแค่ชื่อ
อาครับ ครับ
ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรและวันที่สะดวกให้ไปส่งของ จะส่งที่ออฟฟิศก็ได้จันทร์ถึงศุกร์ก็ได้ ส่งที่บ้านจันทร์ถึงศุกร์หรือวันเสาร์ก็ได้นะครับ ทั้งหมด 8 กล่องนี้นะฮะพร้อมกระเป๋าอีก1ใบจะไปถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินเพียง 1,390 บาทเท่านั้น
ครับ
ไม่มีค่าส่งปลายทางด้วยนะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเขาเรียกว่าCOD ก็คือ Cash on Delivery เนี่ยนะครับหรือการเก็บเงินปลายทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก็บกัน100 200 เพิ่ม
ใช
แต่ว่าอามาโดครับทำคลังสินค้าเอง
่ ครับ
รถกระบะก็ของตัวเอง มอเตอร์ไซค์ก็ของตัวเองครับเลยอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง และตอนนี้ครับ 33 วินาทีสุดท้ายครับ อยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆใครเป็นห่วงใครนะ เป็นห่วงลูกชายลูกสาว ที่กำลังจะต้องกลับไปทำงานหลัง work from home นะครับ หรือเป็นห่วงตัวเองหรือเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่นะ
ครับ
หยิบมือถือมาเดี๋ยวนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ตกกล่องละ100กว่าบาทเท่านั้น วิตามินซีครับซื้อ 3 กล่อง แถม 5 กล่องจ่ายแค่1,390 แถมกระเป๋าผ้าอีก1ใบนะฮะก็จะได้สูตรนี้ไปกินที่บ้านทุกวันมั่นใจนะครับ โทรมาที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 ได้เลยนะครับ
ครับนี่นะฮะอยากจะแนะนำเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยบางทีจะกินวิตามินแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเม็ดกินยากอันนี้แก้วเดียวคุณกระดกแป๊บเดียวหมดเลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไปหาซื้อหน้าร้านเนี่ยไม่มีแล้วนะ
ครับ ใช่แล้ว ไม่มีแล้วเกลี้ยงเลย
ต้องรีบโทรเข้ามาโดนเหมาหมดแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากนะครับขอบคุณครัับ
ถูกต้อง ขอบคุณคร บ